ก็กราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับผมนะครับ Gameนะจ้าก็มาอยู่กันในเกมวันนี้เกมอะไร เกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3นะครับผมเป็นเกม MMORPG กำลังภายในนะครับผม ได้ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดังนะครับผม นี่ก็เป็นอาชีพนะผมอาชีพมีให้เลือกมีทั้งหมด 6 อาชีพใช่ไหม น้ำไฟดินทองไม้ 5นี่ <laughs> 6ไว้ที่ไหน จะบ้าตาย แต่ละอาชีพก็จะมีเป็นธาตุนี่ไม่ใช่อาชีพมันเป็นธาตุให้เลือกนะครับผม5ธาตุ ธาตุละ2อาชีพเหรอ ใช่ครับ2อาชีพแล้วก็มีชายและหญิงนะครับผม มีบางอาชีพเท่านั้นที่จะมีแต่ชายอย่างชายล้วนแล้วก็หญิงล้วนนะครับผม นี่เป็นสายหอกใช่ไหมหอก ทั้งหญิงทั้งชายได้นะครับหอกอันนี้เป็นกระบี่ ลึกลับอันนี้เป็น สื่อหลงน่าจะเป็นพระ อันนี้บูตึงบูตึงนี่ใช้กระบี่ใช่ไหม น่าจะเป็นดาบครับบูตึงชายและหญิงเลยครับบูตึง เรียกได้ทั้งชายและหญิงอันนี้ สุราโบราณ สุราโบราณนี่คือ สายที่ผมอยากเล่นเลยครับผม ดาบคู่ ได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมอันนี้เป็นสาย กระยาจก <laughs> สายกระยาจก พูดมาซะไม่มีตังค์เลยสายกระยาจก มันก็มีเรียกได้ทั้งสองนะครับผม ชายและหญิงเลยก็ใช้ Unreal Engine 4 ในการทำ เกมขึ้นมานะครับผมภาพออกจะสวยนะครับผมใครที่เครื่องแรงก็เปิดได้เต็มที่เลยนะครับผม นี่ใครจะเล่นก็มีสายให้เลือกมากมายเลยนะครับผม ส่วนตัวผมก็ขอเลือกนี่เลยกระบี่คู่แล้วกันนะครับผม โอเคก็มีการแต่งหน้านะครับผม เล็กๆน้อยๆครับอาจจะไม่ ถึงขั้นแต่งตัวได้ครับผมมีแต่เลือกไซส์เฉยครับสักสาวและเด็กน้อยนะครับผม เลือกไซส์มินิกับเลือกไซส์กลางได้นะครับแล้วก็เลือกทรงผมนะครับผม หน้าตาก็สามารถ แต่งได้ผมคิ้วหน้าจมูกปาก สามารถแต่งได้ครับผม ก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่เลยออกมาแล้วโอเค เข้าไปเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม เปิดมาแล้วก็โดนผลักตกเขาไป โดยไม่ทราบสาเหตุก็ไม่ภาษาไทยให้อ่านนะครับผม ใครที่เล่นก็อ่านกันด้วยนะครับผมมีภาษาไทยนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับผม
这是跑出吗？还是
ผมก็อาจจะ
只要拦我去路，
ไม่ได้เปิดเนื้อเรื่องให้ดูทั้งหมดนะครับ
我只有在幻境之中。
ก็ฝากทุกคนไปอ่านหรือไปดูกัน
幻境，
เอาเองนะครับโอเคเราก็เข้ามาเนื้อเรื่องกันแล้วนะ
不上下太多杀孽，
屏幕滑动加
นั่นแหละก็มีสอนเราเป็นปกตินะภาพสวยนะบอกมาเลย
无需你来。
ใครที่เครื่องแรงๆก็เปิดเต็มได้เต็มที่เลยนะครับผม โอเค ผมก็ฝากทุกคนดูเนื้อเรื่องกันด้วยนะครับผม โอเคเราไปดูเนื้อเรื่องกันแบบ ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด
纵有他做了无数恶事，
ไลค์ให้ด้วยนะครับผม
可他仍是我父亲，
ไปดูกันเลยนะครับผมว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง
再其他活不会
ถ้าชอบก็โหลดมาครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
一路开出绝。
description นะครับ description นะครับผม
点击右侧普攻按钮进行攻击。
ตั้งไว้ได้ Android เลยนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับ
点击右侧技能按钮释放技能。
父亲，玉髓金蛇印，真的值得您拼上一切吗？长生不死，权势地位，都不过幻梦一场，您为何就看不清呢？小芷，同我回去。回不去了，只是我的命。
前方敌人来袭，点击右侧轻功按钮进行躲闪。
父亲一生孤苦，我不想他最后身边无人陪伴。与你同游江湖的诺言，今生无法兑现，唯有来世再还。江湖正派，除魔卫道，全是笑话一场。我只想护他周全，纵使粉身碎骨，也绝不后悔。
这便是恶，这便是错了吗？他们说要驯服，你便俯首；他们说要谦卑，你便跪拜。
真是可笑！师门之义，同伴之情，到头来不过是场骗局罢了。爬起来啊！你要亲眼看着你守护的东西毁灭，长生不灭，万世至尊，微末之意，何以撼动神明之威？
纵然渺小，我亦坚守。
少侠，少侠，快醒醒！我适才看到一黑衣贼人鬼鬼祟祟，随意出手一击，他便扔下这个跑了。
เออ ผมก็ลืมพูดนะครับ เกมนี้เป็นเกมอัตโนมัตินะครับผมเรา
少侠，
คลิกที่
少侠，在下先走一步，
ภารกิจนะครับผมมันก็จะพาเราไปแบบอัตโนมัตินะครับแล้ว
他日有缘，江湖再会。
有药物残渣，
ก็มีการสู้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม
师妹，到底是什么时候？
ใครที่ชอบก็
前面就是龙泉村了，
แนะนำครับเกมนี้สวย
咱们骑马过去吧。
เนื้อเรื่องดีครับผม
你说宝匣里
ดัดแปลงจาก
到底装了什么呀？
นิยายชื่อดังเลยนะครับผมภาพสวยนะครับเกมนี้
要不我们把它打开看看？这都快到了，
ใครที่จะพาเพื่อนมาเล่นด้วยก็อย่าลืมลงเซิร์ฟ
应该不会再有什么变故了吧？
ที่เดียวกันนะครับไปคนละเซิร์ฟมันหากันไม่เจอนะครับผม ก็จะมีแฟชั่นมากมายอยู่ในตลาดนะครับผมตลาดเราไปหาซื้อเรือพาซุ่มกันได้เลยครับผม นี่เราขี่ม้าอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวบ้าบอม้าอะไรวิ่ง อย่างกับ เครื่อง รถอีปุ๊บอีป๊อก <laughs> ก็มีเรื่องให้อ่านนะภาษาไทยนะครับผม
是马蹄声，好多人冲这边来了。
เกมนี้ก็สู้อัตโนมัตินะครับผม
弟兄们，龙泉村有个大宝贝，够咱吃香喝辣半辈子，
เราติ๊กสู้อัตโนมัติหรือเราจะ กดเองก็ได้นะครับผมก็มีแนะนำให้กดนะครับผม
给爷今儿进来。
一群山野喽啰还想寻人夺宝，
ก็มี skill ครับตัวผมก็มี
那人家就陪你们玩玩喽。
ใช้ ระเบิดพลังเป็นเงานะครับผม ไปเปิดเงามาเท่ไหมล่ะเท่นะครับผม ใครชอบก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคดูเรื่องกันต่อนะครับผม
哼，区区山贼也敢来劫村，还不是连本姑娘一根手指都打不过？ <laughs> 真的是一波三折，我们怎么这么倒霉啊？全当舒筋活骨了。哎，看到了，他们在那儿。人家还有事儿，你先去拿给那位大人吧。
我们自宗门下山。刚才小师妹是往铁匠。你一个人跑到这边，
อ่ะ โอเคเราก็มี หุ่นยนต์ให้ขี่ด้วยนะครับผมในภารกิจนะมีขี่หุ่นยนต์ไปด้วยนะครับผม โอ้เจ๋งนะเกมนี้ผมบอกเลย
是谁把禁止鄙人行动了？
ไม่โหลดก็ไม่ได้แล้วต้องเล่นนะครับเกมนี้
算了，跟上来，
ห้ามพลาดครับห้ามพลาด
袭击攻防了，
ลองโหลดมาเล่นก่อนก็ได้ครับผม
快去增援
什么人敢明目张胆袭击攻防重地？
เดี๋ยวหน่วยความจำอะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้
何方贼人，
ดูนะว่าความจำเครื่องเท่าไหร่นี่ก็มีหุ่นยนต์ให้
竟敢擅闯机密重地！
石将军，
ขี่มันต่อสู้ได้เลยครับผม
我们来救你。
จะทำในภาพทำภารกิจนะครับโอ้ยลิ้นพันสมัยนี้ เหมือนคนไม่ได้พูดหลายวันนะครับเนี่ย ลิ้นพันกันมาลองมาลังมาแรงของแกงนะเนี่ย โอเคนี่ก็มีหุ่นยนต์ที่ขี่พ่นไฟไปแล้วนะครับ โอ้ยตอนนี้เหลือหนึ่งตัวโอเคจบภารกิจครับผมโอ้โหหุ่นยนต์ก็พัง
影射冷起，
โอเคแล้วก็ได้สู้กับบอสนะครับโอเคสู้บอสวันนี้มาดิบอสแต่กลัวอะไรล่ะ
今日特来向石将军讨教。
โอ้ยแค่กระจองงองแงงครับเริ่มต้นยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่หลังๆนี่คงจะเก่งแน่นอนเลยบอสเนี่ย เราสามารถกดเองได้นะครับไม่ต้องสู้อัตโนมัติก็ได้นะครับผม อยู่ที่ทุกคนต้องการเลยนะครับผม ใครที่ไม่ชอบก็ลองก่อนนะครับลองก่อนลองโหลดมาเล่นดูก่อนนะครับผม
我等目的已达到，
ไม่ชอบค่อยลบทิ้งทีหลังได้ครับ
今日便到此。
เกมดีแล้วก็ลองเกมไม่ดีแล้วก็ลบทิ้งครับเปลือง ความจำโอเคแล้วก็สามารถอัปเกรดชุด ก็เหมือนเกม MMORPG ทั่วไปครับผมอัปเกรดชุดหาชุด
疼痛缓解了，
ตี บวกให้
感觉好多了。
อุปกรณ์เราแรงขึ้นนี่ครับผม
阿叔，
โอเคก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งเกมนะครับผม แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผม โอเคไหมครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอเคครับผมเราทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม ในใต้คลิป description ถูกไหมเนี่ยผมพูดถูกไหมเนี่ย
勿要恋战，
น่าจะถูกไหมเนี่ย
先将图纸。无忧，
โอเคจบตอนนี้ก่อนไปฝากแล้วกัน
非得我亲自
<laughs> โอเคบอสมาดิบอสอะกลัวอะไรล่ะบอสต้องแจ้งอะ กระร้องกระแรงกับบอสอะมาดิมาดิบอสโอ้โหยืนอะไร ยืนเก๊กหล่อทำทรง ม่วงไม่มีก็ล่วงได้นะครับผมไม่ใช่ม่วงนะคนนะครับ มาดิบอสโอ้โหบอสกองแก๊งก็โอ้โหจบครับมี cutscene ให้ดูนะครับตอนจบนี่ ใครชอบอ่านในเรื่องก็ไม่ต้องข้ามนะครับผม
都住手！
ใครที่
交出图纸，
ชอบข้ามก็ข้ามกดข้ามมีข้ามครับมีกดข้ามนะครับผม
否则我客气。
怎么回事？
他们趁我
使君，图纸失窃，你该当何罪？
石将军，发生了什么事？
少侠高义，石某如今获罪，不能答谢，他日必有回报。另外，烦请少
我知晓了。
把石君给我带回去。
去临安时一切小心，江湖再会。
杨大侠，保重。
โอเคก็จบกันไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมไว้คลิปหน้านะครับที่ผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมอย่าลืมไปโหลดกันมาเล่นกันเยอะๆนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับจะเจอกันใหม่นะครับผมคลิปต่อๆไปเลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม